มีเวลาตกเบ็ดเลยเนี่ยนี่จีบสาวเลยมั้ง กู้ไอ้หลอกไอ้ลูกไอ้ ปั้น มันจะตกเบ็ดสาวอย่างเดียวแล้วไม่ตกเบ็ดแล้ว ไม่จับก็เบ็ดเลิกแล้ว แป๊บเป็นหนุ่มหมดแล้วไอ้ห่าไวยิ่งหาย
ใช่ แต่เมื่อตัวมันเนี่ยลึกๆนะ
เออเรายังไม่แก่ได้ไงวะเหี้ย เห็นเดินถือเบ็ดกันแป๊บๆเดี๋ยวแป๊บเดียวเป็นหนุ่มมันควงแฟนหมดแล้วเนี่ย
Nice.
ตาย
เรียบร้อยบอกแล้วมันอยู่นั่นนะ เดี๋ยวผมจ้องอยู่ไม่ทันหรอก มีสองสามตัว น้ำมันน้อยไงถ้าน้ำลึกเงี้ยทัน ตัวใหญ่นะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอะไรอ่ะ
โลกว่า
โด
ตอนนี้เนี่ยก็มันไซส์อยู่เนี้ยผมจ้องมันอยู่ตั้งนานแล้ว ยิ้มเหน็บกินไงเยี่ยนลุกไม่ทันเหี้ยกูงั้นเสร็จหมดแล้วเนี่ยมองตั้งนานนั่งจ้องไปชั่วโมงชั่วโมง พอมันขึ้นมาเหน็บแดกอีเหี้ย ขึ้นมาไม่ทันน้ำมันน้อยไว ไกลไกลแหด้วย ฉลาดมันขึ้นอยู่ในชายผักอะ50-50ไง เราทอดไปก็โอ้ย ติดไม่ใช่ติดผักบุ้งเมื่อกี้ทีนะทอดไปก็เกี่ยวบุ้งเกยมันก็ ดิ้นออก มันโล3ได้
เอ้ย
ได้ไซส์
แต่ต้องมีปืนนะตาดีเลยนะ
แต่ใส่แว่นนี้มันมองเห็นเลยนะ
ไม่มีตัวตรงนี้
แน่นอน
โล3